สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมก็มีพระมาให้ชมอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นพระ สวยๆครับผม ส่วนมากจะเป็นพวก พระสมเด็จนะครับ พระเนื้อผง ก็มีอยู่พอสมควรครับ ยังไงลองไปรับชมกันนะครับ ชมกันเลยนะครับ องค์แรก ครับ องค์นี้เป็นสมเด็จเนื้อผงนะครับ สมเด็จเนื้อผง องค์จะใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยนะครับ องค์นี้ถ้าพี่ท่านใดมีมุมผม เปิดแบ่งปันไว้ที่400 บาทรวมส่งนะครับ พระสวยสมบูรณ์ไม่มีหักมีซ่อมครับ ผิวหิ้ง ไปกันต่อเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงอยู่ในกรอบนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดโพราชปั๊มยันนะครับ องค์นี้ ปกติ พระ วัดนี้จะมีอยู่ประมาณ2เนื้อนะครับ มีเนื้อดำด้วย แต่แล้วก็เนื้อสีนี้นะครับ เนื้อประมาณสีขาวเนี่ยครับ องค์ดำถ้าเป็นสีดำจะมีกิ่งนะครับเขย่าดูจะมีกิ่ง ในพื้นที่ แถวอำเภอโพธิ์ทองก็จะเช่าหากันอยู่ประมาณ 200-300 นะครับ สมัยเศรษฐกิจดีๆก็เคยมีคนเช่าถึง500ก็คือเป็นพระ ท้องถิ่น ราคาไม่แพงครับ คือคนท้องที่เก็บ สะสมกันครับ องค์นี้ เป็นเนื้อสีขาวผมเปิดไว้ที่200นะครับ200รวมจัดส่ง ไม่มีกิ่งนะครับ ครับ องค์นี้เป็นพระนางพญานะครับ นางพญาเนื้อผง สภาพสวยสมบูรณ์ครับ สวยมากครับ นางพญาเปิดไว้300 บาทรวมส่งครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ ออกสีเทา อมเขียว นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้300รวมส่งครับ พี่ท่านใดรู้ที่ สามารถแบ่งปันได้นะครับ ทักแชท ID Line ทักแชทใน LINE มานะครับ ผมจะเพิ่ม ID Line มาให้ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีลงเพิ่มไว้ให้ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อ เพื่อพี่ท่านใดชอบแนวนี้นะครับ เป็นพระไม่แพงนะครับ ผมเปิดอยู่หลักร้อยครับ ทุกองค์ วันนี้คือหลักร้อยหมดเลย แต่ส่วนใหญ่เป็นพระ ไม่รู้ที่นะครับ ตรงนี้300รวมส่งครับ ไปต่อนะครับ สมเด็จ สมเด็จ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมครับ องค์นี้150 บาทรวมส่งครับ องค์นี้เป็นสมเด็จเนื้อขาวนะครับ มีคราบแดงๆอยู่ตามผิว บางคนก็ตีเป็นพวกวัดขุนอินนะครับ วัดดักขนน วัดขุนอิน หลวงพ่อกวย ก็มีนะครับ พิมพ์คล้ายๆกัน ถ้าพี่สายตรง เปิดคลิปมาเจอก็แบ่งปันไปได้นะครับ ใครรู้ที่แบ่งปันไปได้ครับ องค์นี้ พระสวยสมบูรณ์มากไม่ซ่อมครับ 350 บาทรวมส่ง ส่งให้ถึงที่แน่นอนครับ ครับองค์นี้ก็เป็น พระสมเด็จนะครับ พิมพ์ วัดเกชโย พระสมเด็จนะครับ พิมพ์วัดเกชโย แล้วก็ พระสวยสมบูรณ์ครับ ไม่หักไม่ซ่อม เนื้อผง ผมก็จะพยายามขยับ ให้ชมชัดๆนะครับ ช้าๆไม่ รีบมากพี่จะได้เห็นรายละเอียด ถ้าสนใจสอบถาม รายละเอียดได้นะครับทักแชทมาเดี๋ยวผมส่งรูปภาพชัดๆพี่สะดวก สนใจจะให้ถ่ายมุมไหนเดี๋ยวผมส่งให้หมดเลยครับ องค์นี้400 บาทรวมส่งครับ องค์นี้เป็นพระ นี่เป็นพระพุทธนะครับขนาดห้อยคอพอดี กำลังน่ารักน่ารัก องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้150 บาทรวมส่งครับ ไปต่อองค์นี้เป็น ไม้ครับ เหมือน มีหูร้อยสร้อยได้ครับ ไม้เก่า องค์นี้150รวมส่งครับ เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดเล็กๆ เป็นเนื้อปีเนียมนะครับ เป็นตะกรุดเนื้อปีเนียม เปิดไว้100 บาทนะครับ รวมจัดส่ง อันนี้เป็นสมเด็จนางพญาเนื้อดินนะครับ เป็น ด้านหลังมียัน เนื้อดิน นี่ครับลักษณะด้านข้าง องค์นี้ผมเปิดไว้200รวมส่งครับ พระสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักมีซ่อม ส่วนองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับ องค์จะไม่ใหญ่มากครับขนาด ขนาดจิ๋วครับ เป็นพระเนื้อดิน มีบิ่น ด้านข้างนะครับ วันนี้เปิดไว้200รวมส่งครับ แบ่งปันไปได้นะครับพี่ ไปต่อครับ องค์นี้เป็นสมเด็จนะครับ สภาพมีหักมีซ่อม ด้านหลังเป็นรูป พระเกจินะครับ แปะไว้ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับด้านข้าง เป็นสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยนะครับ ไม่ทราบว่าวัดไหนออกนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นรูปพระเกจิ ครับผมองค์นี้เปิดไว้250นะครับมีหักมีซ่อมตามภาพ ตามนี้เลยครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จเนื้อผง นี่ มีหักไป ท่อนหนึ่งนะครับ ด้านล่าง องค์นี้ก็ เปิดไว้350รวมส่งครับ ถูกใจทัก แชทแอดไลน์มานะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียด ให้ในแชทในไลน์นะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่ว องค์ใหญ่หนักตึงมือเลยครับ บางทีพระก็มีหลายที่นะครับมีการสร้าง ต่อๆกันมาหลายยุคครับ เราก็ต้องพยายาม ศึกษาหาความรู้ต่อไปนะครับ บางทีเรา รีบไปตีเป็นพระเก๋เป็นพระปลอม เราอาจจะเสียโอกาสไปได้นะครับลองดูนะครับ องค์นี้เปิดไว้400รวมส่งครับ พระสวยสมบูรณ์ตามรูปครับผม ครับผมก็จบกันไป อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับ EP นี้ พระ บ้านๆสวยๆมีให้ชมทุกวันนะครับในช่องคัมภีร์นาคบัณฑิต พี่ๆท่านใดถูกใจ ก็แบ่งปันไปได้ครับตามที่บอก ยังไงวันนี้ ก็ต้องขอบคุณมากครับที่รับชม ยังไง ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม ช่องด้วยนะครับ จะพยายามสรรหาสิ่งดีๆมาให้ชมกันทุกวันครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ